ว่าแกไปบวชนานแล้วนะสามสิบกว่าปีแล้วนะ ไอ้ก็มาเยี่ยมญาติแกว่าสอนบ่อแพงแกว่าอย่างนี้แหละ จะทำในบ้านทำไมเขาไม่รู้จักห้วยรินแกว่า <laughs> โอ้ยไม่มีใครรู้จักหรอกอะไรว่างั้นนะเออเอาหลวงปู่บิณฑบาตที่ไหนก็บิณฑบาตบ้านนี้แหละก็เลยว่างั้นนะ แล้วใครใส่บาตรบ้านอื่นโน่นก็เลยว่า <laughs> เออถามคนไม่ก็รู้จักว่าเออบ่รู้จักเขาหรอกว่า เออ <laughs> จะรู้เรื่องอะไร นี่ทางอื่นเขาหลังมาหลังมาในบ้านนี้ไม่รู้เรื่องเลย แต่จะหาเรื่องหาเรื่องพอได้อยู่ <laughs> ญาติญาติว่าญาติของยายสอนบ่อแพง ว่าอย่างนี้ละ บวชนานแล้วว่าสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยสามสิบกว่าพรรษาแล้วบ้าน เออ ฮะ พ่อสอน ฮะ พี่ชายพ่อใหญ่ไก่ เอาแม่เข็มไม่เห็นว่าอะไรอ่ะ เอานึกว่าเข็มนี่ โอ้แกตายแล้ว อ๋อ เออ ว่า ก็มาถาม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 ญาติ ว่าหลวงปู่เป็นยังไงอ้าวหลวงปู่ไหนไม่รู้เรื่องเขาว่างั้นนะเออ <laughs> เอาเขาไม่รู้เรื่องดอกเราก็ว่างั้นนะ พุทธาก็เลยว่าหลวงปู่บิณฑบาตไหนก็บิณฑบาตนี่แหละก็เลยว่างั้นนะ เอาบ้านไหนมาใส่บาตรก็บ้านอื่นก็ส่วนมาก <laughs> เป็นอย่างนี้นะ ฟังฟังเทศตลอด เออฟังเทศเรื่อยๆเข้มข้นว่างั้นนะ <laughs> ก็เลยพุทธาเลยภาวนาเป็นไง ภาวนาก็เดินดอกๆไปว่าก็พอแล้วละพอดีแล้วพอได้กินขนมเขา <laughs> ที่ถ้าผู้เฒ่านะพอได้ขำพอได้หัวเราะอยู่ <laughs> เออ เออเนี่ยน่าคบกันได้อยู่นะเออนี่ใจดีอยู่ <laughs> นี่ใจพูดจอกยุ่นอะไรได้ <laughs> ไม่ไม่ได้ขวางธรรมเราไง นั่นแหละถ้าคนไม่ขวางธรรมทำไปงั้นนะลูก <laughs> ทำสนุกนะ ไม่ได้ขวางธรรม พอปฏิบัติก็พอเป็นพอไปพอนี่นะพอถูพอไถไปเรื่อยๆบารมีก็ยังไม่แก่กล้ายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ไม่ว่านะ เขาก็ไม่ได้ว่าใครหรอกทุกวันนี้พอรู้แล้วเนี่ย เองมา เออมาพักอยู่นี่บ้านบ้านดุงนี่อำเภอบ้านดุงนี่คำเจ้า เนี่ย วัดป่าอะไรนะวัดใหม่เราก็สร้างของหลวงปู่แฟบ อืม กำลังสร้างเจดีย์ อย่าหาได้พระป่าว่า เออไม่ไม่ได้ไปช่วยด้วย <laughs> โอ้ผมว่าจะมาบอกว่าเดียว <laughs> พูดตัดก่อนว่า เออนะเพราะคนบ้านเราเนี่ยก็บวชนานนะ เออ ตามสิบกว่าปีแล้วนี่ ไอ้บวชที่อื่นมา อืม สามสิบเท่าไหร่ลืมแล้ว นั่นก็แล้วก็อีมาก็อีมาว่า แต่เราก็ไม่ไม่ได้กราบหรอกเพราะว่ากลัวว่า มันจะ เราได้ตั้งตั้งปณิธานแล้วไง ตั้งสัตย์แล้วไงกลัวว่าถ้าความบริสุทธิ์ของศีลไม่เกิดแล้วกลัวว่าจะเป็นอะไรต่างเลยก็ยกมือไหว้ แล้วก็ยกเขาอยู่กันนั่งสูง พอดูว่าเท่ากัน คบกันได้ เดี๋ยวมาถามญาติ ถามญาติไม่รู้จักหลวงปู่เลยว่า แค่พูด หลวงปู่บิณฑบาตที่ไหนวะ เขาเขาไม่รู้จักหลวงปู่เลยเหรอฮะ บ้านบ้านนี่ฮะ บ่อแพงนี่ไม่รู้จักหลวงปู่เลย ก็นี่ก็บ้านหลังนั้นก็ หลวงปู่หยอกไอ้หมาตัวเตี้ยๆมันซักงอกแจ๊กแงกอยู่นั่นอยู่นะ ฮะ ไม่ใช่พูดนี่ก็บ่อแพงนี่ ฮะ อืมพอมันมันตระกูลนั้นก็ไปถามถามไม่รู้จักมา เออ ไม่เป็นไรนี่นะดีละไม่รู้จักเราอะ แล้วทำไมคนอื่นเขาต้องหลังมาหลังมา <laughs> พูดต่อว่า <laughs> แต่ผมก็ยังมาอยู่ว่างั้น แต่พอมาใกล้พอดีก็เลยแวะมา เฮ้ก็เลยพูด หลายเรื่องให้ฟัง อืมก็ได้แค่นั้นนะลูกนะ อืมเพราะว่า บารมีไม่ถึงแค่นั้นนะ นี่เราก็บอกอย่างให้สร้างบารมีเอง อย่าไปคู่ควงคนนั้นคนนี้อย่างนั้นมันรับไม่ได้บารมีนะ เรื่องอย่างผมนั่งภาวนาเองจะทำอะไรก็ทำด้วยบารมีของตัวเอง นี่อำนาจภาวนาเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย สร้างทางขึ้น อืม อะไรสร้างวัด สร้างทางขึ้นดอยอะไรฮะดอยสูงๆดอยสุเทพ สร้างวัดโสดา อยู่ชั้นล่างสร้างวัดสกิทาคา สร้างวัดอนาคา ขึ้นไปแล้วสร้างสร้างขึ้นไปจนถึงสุดยอดแห่ง พระบรมสารีริกธาตุที่ว่าวัดอรหันต์ สร้าง นี่ก็ญาติโยมก็ถามว่า เขาโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์เราจะสร้างยังไง จะสร้างสร้างแล้วมันจะได้อะไรหรือคนก็ไม่ทราบนี่จะมายังไงอ่าว่า ทำไปเถอะเดี๋ยวเขาก็มาเองแล้วว่า นี่ที่อำนาจภาวนา คนหลังมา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 อำนาจภาวนา แม้แต่จันทรีจันดูองค์ท่านก็ยังยังเคารพเลยนะ หลวงปู่มั่นก็ยังเคารพ หลวงปู่มั่นเป็นเป็นเป็นตู้พี่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นตู้น้อง หลวงปู่มั่นว่าไม่มีข้อด่างพร้อยเลยนะครูบาเจ้าศรีวิชัย พอได้สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณ และถูกพยากรณ์แล้ว แล้วหลวงปู่มั่นเห็นท่าน ถูกหาเรื่องหาราวต่างๆก็เลยเอาเลยก็ ตู้น้องว่า เรายติใหม่ได้ว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ใช้ป่าเราที่อยู่กรุงเทพก็บอกให้ท่าน ยติใหม่ท่านบอกว่าทำไมยติ ท่านทำมาอย่างนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์พาทำมาอย่างนี้ก็คือเส้นทางเดิน แห่งการปรารถนาโพธิญาณไง นั่นแหละท่านจึงใช้คำว่าพ่อแม่ครูอาจารย์พาทำมาอย่างนี้นะ อย่างนี้ท่านก็กลับแล้วสิทำไมล่ะพระบาเจ้าศรีวิชัย ท่านก็พลิกสัญญาได้ท่านไม่พลิกสัญญาเพราะว่าท่านถูกพุทธธรรมนายแล้วคือถูกพยากรณ์แล้วท่านไม่ท่านไม่ ไม่มีคำว่ากลับได้อีกแล้ว ทีนี้หลวงปู่มั่นก็สงสารนะ ตัดสินปัญหาเถิดเพียงพูดใหญ่เฉยๆหรอกหลวงปู่มั่นก็ทราบนี่ ใช่ไหมล่ะเพราะหลวงปู่มั่นก็สร้างบารมีโพธิญาณเหมือนกัน หลวงปู่มั่นก็ทราบนี่อาทูน้องว่า ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีไม่มีเวลาพักผ่อนก็ ไป มหาปรินิพพานท่านก็จบไปนั้นไม่ละ ตุปีว่างั้นนะ ตูน้องถูกพยากรณ์แล้วดูสิ หลวงปู่มั่นก็เงียบ หลวงปู่มั่นก็ทราบไม่ใช่ไม่ทราบจะลองดูว่า ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย จะได้ลึกถึงการพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าหรือยัง เป็นจริงเท็จแค่ไหนอยากจะแย่ดูอยากอยากจะทราบจากปากของตุน้องแค่นั้นเองนะ ตุปี้ก็เลย หาวิธีแย่ตุน้องก็บอกว่าไม่ได้แล้ว พอได้ได้ตั้งปณิธานหรือได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วนะ หลวงปู่มั่นนี้ก็พลิกสัญญาได้นี่ใช่ไหมล่ะ กลับได้นี่นะถอนโพธิญาณถอนพุทธภูมิได้แต่ครูบาเจ้าศรีวิชัยไม่ถอน มันแค่นั้นนะ นอกจากครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วก็ไม่เห็นมีที่บอกว่าเด่นดังแต่มีเยอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ ไม่เป็นที่ยอมรับในภาคปฏิบัติเนี่ย ถ้าจะพูดถึงนะ นี่ว่าพอแม่ครูอาจารย์ดังๆท่านก็ไม่ได้ประมาทหรอกแต่พูดถึงไง คือไม่ไม่ได้ยอมรับในในในสายภาคภาคป่าที่ปฏิบัติแบบเอาจริงเอาจังไง เออนี่เดี๋ยวของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตกับครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ โอ้นี่เราอ่านนั่นนะนี่ เราก็ได้หนังสือนี่แหละ เราแสวงหาอยู่ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เจ้าอ้อมก็ไปเอามาจากไหนไม่ทราบ ไม่คิดนะ ว่าจะได้นั่นไปอ่านเขาเขาไม่เขาไม่เห็นประโยชน์นะ วางแล้วเขียนแล้วก็ว่าแล้วก็ ความรู้สึกเรานี่มันมันมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะ ถ้าคิดยังไงระหว่างนั้นนะ <laughs> ไปจับจับแค่นั้นละเข้าใจเลยนะ โอ้ขนปองสยองเกล้าเกิดปีติเพียงหนังสือเล่มเดียว รู้เลย ภายในต้องมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังหรือได้ยินได้ฟังอยู่แล้วแต่ยังไม่เข้าใจ อืม เปิดปั๊บเลยนะ พอฉันเสร็จก็เปิดปั๊บแล้วช่วงเช้าไอ้ช่วงเมียบิณฑบาตพอดีจับ โอ้ หมู่คณะก็เลยพูดเอ้า ท่านอ่านหนังสือที่ถึงขนาดที่จะต้องน้ำตาร่วงเฉลือว่างั้นนะหมู่คณะเห็นพอดี ก็ผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนั้น ผู้เขียนนี่ก็เขียนด้วยความเคารพนะ เพราะไม่เคยได้ยินได้ฟังจาก ปากต่อปากท่านผู้เขียนได้ยินได้ฟังต่อปากของหลวงปู่มั่นเลยนี่ นั่นก็เขียนไว้ด้วยความเคารพเนี่ยกลัวว่า กลัวว่าต่อไปในภายภาคหน้ามันจะอันตรธานหายสิ้นไปนะ ว่าหลวงปู่มั่นกับตุน้องนี่ได้พูดกันเรื่องอะไรบ้างและได้สู้ทุกข์ยากกันอยู่ในป่าในเขาด้วยเหตุอย่างนี้ด้วยเหตุอย่างนี้ด้วยเหตุอย่างนี้นะ รักกันขนาดนั้นนะ เวลาที่ตุน้อง ปู่บาเจ้าศรีวิชัยมรณภาพ หลวงปู่มั่นก็ไม่กลับไปภาคเหนืออีกเลยตั้งแต่นู้น แต่มันก็อยู่ภาคอีสานอยู่ภาคอีสานภาคกลางภาคอีสานก็จนถึงวาระสุดท้ายที่นิพพานอยู่สุทธาวาสนั่น เนี่ย ตั้งแต่โน่นเลย ที่เราก็ฟังเอ๊ะเราไม่เคยได้ยินได้ฟัง เอ๊ะเราอยากได้ พอมันอยู่ยิ่งอยากได้ลูกก็เลยแสวงหาให้ โอ้ เราเก็บไว้อย่างดีนะ <laughs> นั่นแหละเพราะว่าเราว่า เราแสวงหายากอ่ะ วันนั้นก็ส่ง อันนั้นมา เป็น เป็นหนังสือตัวเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าหนังสือที่เราอ่านตัวนั้น หนังสือเราอ่านนั้นเป็นเล่มเล็กๆบางๆไม่ไม่ไม่ใช่หนังสือที่อ้อมส่งมาตัวนี้ แต่จริงก็ยังดีแต่ว่าก็เป็น เป็นแบบเป็นแผนเป็นบอกว่าเป็นการพิมพ์แจกตั้งแต่โน่นน่ะ แต่ว่าที่พูดถึงว่าเราไม่ได้อ่านเล่มนี้ พอเราไปเปิดอ่านดูมันไม่ใช่เล่มนี้ พอเราจะรู้ของเรานะ เราจะรู้ของเรา อืมมันคงจะมีตามตามตามวัดแล้วมันก็คงจะอันตรธานสิ้นไปสูญหายไปเพราะไม่มีใครเข้าไปยุ่ง สมมติคนจะไม่ชอบศึกษาไงแต่เรานี่ ศึกษาเพื่อมรรคผลนะเพราะไม่ได้ศึกษาเรื่องอื่นนะแต่เป็นตำราธรรมดานี่พ่อก็จะวาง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 ไม่ศึกษานะ ศึกษาในพุทธศาสนาเรื่องมรรคเรื่องผลมันบรรลุธรรมยังไงบรรลุธรรมยังไง อันตัวนี้นี่มันเป็นภาพของหลวงปู่มั่นกับครูบาเจ้าศรีวิชัยใช่ไหม เออมิตรแท้สองโลกสถานปฐพีนี่ มิตรแท้สองโลกสถานปฐพี ไม่เป็นสถานได้ไงโลกธาตุหวั่นไหวทั้งสองหนึ่ง อีกหนึ่งโลกธาตุหวั่นไหวเพราะทรงมรรคทรงผลทรงอรหันตผล อีกหนึ่งโลกธาตุหวั่นไหวเพราะว่าสร้างบารมีเป็นโพธิญาณผูกคุทัศทำนายแล้วนั่น นั่น จะไม่ให้โลกธาตุหวั่นไหวยังไงจะไม่ให้สะท้านสะเทือนแผ่นดินได้ยังไงนั่น นั่นผู้เขียนนี่ก็เคารพเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นเขียน ว่าได้ยินได้ฟังจากปากหลวงปู่มั่นพูด แล้วไม่มีใครเขียนไปก็เลยตัดสินใจกลัวว่า ลูกศิษย์ลูกหาจะไม่นำเรื่องนี้มาเผยแผ่จะลืมเรื่องนี้ไป มีเทสองโลกสถานปฐพีนี่ โอ้น่าอ่านนี่อ่านแล้วนี่ก็ยัง เกิดปีติคนพ่อยกเก้าตลอดนะสำหรับหลวงปู่นะไม่เหมือนหมู่นะ อ่านี่ก็มีประวัติหลวงปู่มั่น อันหนึ่ง ประวัติหลวงปู่พรหมจิรปุญโญนี่ นอกนั้นก็ เป็นเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติก็คือศึกษาบ่อยศึกษาบ่อย แต่นี้ศึกษาแล้ว คือประวัติหลวงปู่พรหมจิรปุญโญนี่คือศึกษาแล้วคือเตรียมพร้อมเลยออกบรรพชาเลย ปีขานวันอังคารออกบรรพชาสามสิบหกปีก็จัดการเลยแน่นอนเราตายใจขนาดนั้นนะ วันที่เราจะออกบรรพชานี่แต่หนังสือเล่มนั้นไม่เห็นที่ ถามพ่อเขียนว่าอยู่บ้านไหมบ้านไม่รู้ว่าใครเอาไปแล้วไม่มีแล้วนั่น ถ้าได้หนังสือเล่มนั้นก็เป็น เป็นที่บอกว่ามันเป็นกำลังเราอยู่ไงช่วงที่เรามันเป็นฆราวาสนั่นนะแต่อันนี้ก็อ้อมก็หามาให้ใหม่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็เป็นของอันใหม่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ของเราที่เราอ่าน อะไรอะไรก็ของที่เราอ่านมันจะต้องมีกำลังอะไรที่ลึกลับซับซ้อนอยู่ในนั้น ก็ดูผ้าขาวดิใช่ไหมล่ะโลกธาตุหวั่นไหวไหมล่ะนั่นเราพิจารณานะเออก็มาเมื่อวานนี้ก็เออว่า ท่านก็พูดดีนะ เออญาติโยมก็ดีนะ ถ้าว่างๆก็จะแวะแวะไปบนร่มบองๆอยู่ไม่จุดจุดไหนคนบ้านหัวนาคำเรา เอ้ไม่มีใครพูดให้ฟังนี่แม่เข็มก็ไม่เข็มพูดให้ฟังนะ เออว่ามีวงศาคณาญาติหรือมีอะไรออกบรรพชานี่พ่อก็ไม่รู้นะ ก็เพิ่งรู้นี่แหละเพิ่งรู้เมื่อวานนี่แหละแกว่าแกมาเยี่ยมญาติญาติอยู่บนหัวนาคำว่าอย่างนี้แหละ อ้าวใครเหรอแล้วว่านามสกุลบอแพง อืมสอนบอแพงพ่อสอนหรือไม่สอน พ่อสอนบอแพงนั่นนะ เอ้า ไม่ได้ยินได้ฟังว่ามีพระบ้านเราบวชถึงระดับนี้ หรือว่าเราไม่ได้กุ๊กไม่เข็มไม่พูดให้เราฟังเลยนะ อ่า ญาติมานี่ก็จะพูดให้ฟังอยู่ถ้าว่าเป็น เป็นญาติไม่เข็ม เนี่ยไม่เข็มจะต้องรู้ที่ใช่ไหมญาติไม่เข็มนี่นะ หาไม่รู้อีก อ๋ออ๋ออ๋อย้ายไปบ้านใหม่ ไม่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 ได้อยู่ตรงนี้ อ๋ออันนั้นก็แล้วไปแหละก็นึกว่าก็อยู่ตรงนี้นะถ้าอยู่ตรงนี้ก็อย่าได้ถามถ่ายกันบ้าง <laughs> ผู้เฒ่าพูดดีไง <laughs> ไม่ได้ขวางทำไงเออ ใจผู้เฒ่าเป็นใจอย่างนั้นน่ะ มันก็เลย <laughs> ออกสนุก <laughs> เห็นนะเออไปนั่งเอาเอารถตู้มาเนี่ยวันนี้นะ เออรถตู้สูงๆเลยนะ เออนั่นแหละเรามองดูเอามากันยังไงวะพอทำรถอยู่นะเมื่อวานนี้ เพราะหม้อแบตมันเสีย หม้อแบตมันเสียมันจะได้เปลี่ยนหม้อแบตใหม่ก็เลยทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่ตอนนี้ก็โรคเต็มอยู่ไง อ่านั่นพอนั้นไปบอกว่าตาพันบอกว่ามีพระกับโยมมากราบว่างั้นนะ ใครนอกเก็บของให้ตอนนี้ว่ากันมาก็ดีลูกเก็บของให้ อืมพอดูลงมาพอดีเราก็ทำนั่นนะว่ายังไม่เสร็จไงของก็เลยวางละเกะละกะอยู่นี่ เออสายวอมันขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบพากันไปไปตลอดไปตลอดไม่วอหากันทำไมมันจึงไม่ไม่สามารถรับกันได้ทั้งที่เป็นแม่ไข่เราว่างั้นแหละแต่ที่ไหนได้สายเสยมันขาดหมดแล้ว เออขาดหลุดออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบเพราะไม่น่าว่าหากันระยะทางห้ากิโลหกกิโลนี่หากันไม่เจอ มันไปกรุงเทพแล้วนะ พอไปดูเนี่ยเราไปเช็ครถเอาโอ้เป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่เข้าท่าเราว่างั้นแหละ ไม่เข้าท่าตัวก็ เราไม่ได้ดูนี่ เออก็แต่แววอตัวเล็กๆกันน่ะ วอหากันนั่นแหละวันที่ไปกรุงเทพนั่นช่วงที่ขึ้นเขาน่ะช่วงที่รถเรามีปัญหานั่นน่ะ มันไม่ไม่เห็นเลยอ่ะทั้งที่ก็ไกลกันไม่กี่กิโลนะ ประมาณสักห้าหกกิโลนี่นี่มันจะได้เป็นสิบกว่ากิโลยี่สิบกิโลต้นนะ ถ้ามันส่งกันได้เนี่ยนะมันไม่ยอมไปเลยนั่นนะเอ๊ะทำไมจึงไปไม่ได้โทรศัพท์หากัน วันที่ขึ้นเขามานี่ลงออกมาจากลูกกันรถมีปัญหานั่น รถมันร้อนรถมันมีปัญหา แปลกๆไม่เคยไม่เคยมันก็มาเส้นนั้นหลายครั้ง รถคันนั้นก็รถคันนั่นแหละรถคันตัวซื้อใหม่นั่นแหละ มีปัญหา น้ำน้ำมันร้อนก็เลยหยุดรถมันก็ขึ้นภูไม่ได้ลูกก็ไม่ดูนะ ไม่ได้ดูว่ารถนี้มันไม่มีกำลังน่าจะมองดูว่าน้ำมันเดือดไหม ไม่มองดูเข็มร้อนมันไหมเพราะเราเอ๊ะแปลกๆรถทำไมมันก็มาหลายครั้งแล้วมันก็วิ่งปกติทำไมวันนี้มันจึง ขึ้นเขาแทบไม่ไหวพอดูที่ไหนได้เข็มร้อนสุดแล้ว เต็มเหล็กแดงดีนะมันไม่ระเบิดนั่นนะจอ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 โอ้ลูกนี่สะเพร่านะ ลูกเรานี่นะน่าจะว่าเอ๊ะเท้าเหยียบตลอดเหยียบตลอดนี่รถมันไม่เป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้ก็น่าจะเช็คปั๊บเลยนะ เออเขาก็นั่งเอ๊ะรถแปลกๆมองดูที่ไหนได้เข็มเข็มร้อนนั่นน่ะ วาล์วปิดเปิดน้ำมันไม่ทำงาน เขาเอาออกมาเนี่ยดำเลยนะ ดำเลยแล้วก็ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ใหม่ อืมเพราะว่าก็โทรโทรหาช่างโทรโทรหาลูกที่นี่แหละลูกก็บอกว่าอาการนี้คือวาล์วน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำปิดเปิดน้ำร้อนน้ำเย็นนั่นแหละ ไม่ได้ปั๊มน้ำนะปั๊มน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดทุกคันแล้วแต่วาล์วน้ำไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรมั้งเราว่างั้นนะจะไม่ละที่ไหนได้ล่ะวาล์วน้ำมันไม่ทำงาน มันไม่ปิดเปิดน้ำของมันนะ รุ่นรุ่นเก่าไม่เป็นไรถอดทิ้งเลยแต่รุ่นนี้ไม่ได้ ก็ไปบริษัทก็บอกว่าไม่ได้รุ่นนี้เพราะมันต้องใช้น้ำอุ่นน้ำเย็นเป็นตัวบังคับคอม นั่นรุ่นคอม รุ่นนี้นั่น มันจะใช้คอมเป็นตัวนั่นมันนะมันมันไม่สามารถที่เหมือนกับรถเก่าแล้วนี่รถรุ่นรุ่นนี้ก็ถอดเลยนี่ไม่ต้องใช้เลยอ่ะ มันวิ่งสะดวกสะดวกเพราะมันก็จัดการเลยได้ง่ายว่างั้นนะตอนนั้นไม่ได้ น้ำถ้าไล่ไม่ดีมันก็ร้อน อันนี้ดำไปเลยเอ้า โอ้ก็มันไม่น่าเป็นไปได้เพราะรถคันนั้นก็ยิ่งเก่ากว่าเนาะเออคันนั้นปีศูนย์หก คันนี้ปีสิบเอ็ด ก็คิดว่ามันจะไม่เป็นไรแต่ว่าคันนี้ปอกไม่เหมือนคันนั้นนะ คันนั้นโอ้ยสมบุกสมบันทุกทุกสู้ยากจริง แล้วเลยไปหาช่างช่างก็บอกว่าเอ้า หลวงปู่เนี่ย รถตั้งแต่ปีศูนย์ห้าขึ้นมาจนถึงปีศูนย์เก้าเนี่ยรถจะแน่น ถ้ารถปีสิบขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้รถมันไม่เข้าท่าหรอกว่าอ้าวก็รถใหม่ก็ใหม่ก็นึกว่ามันดีเขาว่างั้นเหรอ อ่าโอ้ยถ้าหลวงปู่จะเอาเอารถ หลวงปู่ถอยไปไปเอารถรุ่นนั้นมาใช้ว่างั้นน่ะ เอ้ามันก็เก่าแล้วเนาะสีเสือมันก็ไม่ดีแล้วก็พวกไอ้ยางพวกอะไรมันก็ไม่ดีแล้วเนาะแล้วก็ต้องการของใหม่หน่อยแล้วว่างั้นพอได้วิ่งกลับไปกลับมามาหาลูกตลอดอยู่ที่กรุงเทพแล้วว่าที่ขึ้นเหนือมันก็ต้องได้ใช้รถแล้วว่างั้นนะ อืมเพราะมันเหาะไม่ได้นี่ไม่ล่ะ ถ้าเหาะได้เหมือนพระอรหันต์สมัยก่อนมันเข้าท่าหน่อยนี่เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ได้เป็นแต่พระอรวินแล้วว่า เหาะไม่ได้นี่พระพุทธเจ้ายังอยู่นี่ป่านนี้ไม่มีเครื่องบินหรอก นี่ในนภาอากาศมีพระอรหันต์ ทำเส้นทางเหาะแข่งกันที่นี่ ปู่ลาเกวัดประตูวัดปู่เจ้าก็ท่านเทศเรื่องนี้แหละให้นั่งฟังก็ขำนะ เออผู้ปู่ลาเกวัดประตูปู่เจ้าก็เทศเทศตลกนะ พอเทศขึ้นนี่ก็มีลูกเหน็บลูกแยมนะ เวลารับโยมนี่ก็โอ้ เนี่ยหลวงตาบอกว่าโอ้ยอมอะยอมท่านล่ายอมท่านล่าเนี่ยถ้าเรานี่ไม่พูดดีขนาดนี้หรอกว่างั้นเหรอโยมมายังว่าโยมมาจากกรุงเทพบอกให้หลวงหลวงปู่ล่าคอย คอยนั่งคอยเขาบนศาลาจนถึงเที่ยงคืน มายังมายัง ยังไม่มา พอถึงตีหนึ่ง พอมันถึงตีหนึ่งเทศต่อ <laughs> พวกพวกนั้นหลับ <laughs> หลับหมดแล้ว โอ้ หลวงปู่แล้วหลวงตาบัวว่าโอ้ย ทำเหมือนท่านล่าไม่ได้หรอกว่างั้นถ้าเป็นเราที่ก็ดุลูกเดียวแล้วว่างั้นนะ <laughs> นี่อุปนิสัยพ่อแม่ครูอาจารย์แตกต่างกันนะ เจ้านั้นไม่ตอนนั้นก็เคารพมากเคารพหลวงตาบัวมากนะ นี่ก็มันต้องไปผ่าไส้เลื่อนนั่นนะอีกไม่ผ่านะ สลบนั่นน่ะ ปวดมากสลบเขาเลยหามขึ้นรถไปไม่รู้เรื่องนั้นน่ะ พอผ่าแล้วหลวงตาบัวไปเยี่ยม โอ้ยจะเยี่ยวราดแล้วตอนนี้นี่กลัวมากเลย พอตั้งจัดแล้วจะไม่ผ่าตัวเนี้ยน่ะพอที่ไหนได้แล้ว โอ้ยว่าโอ้ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าผมผมไม่รู้เรื่องนะเขาหามมาแล้วเขาผ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ ไม่เป็นไรหรอกว่าเออเพราะเราไม่รู้นี่ เราไม่เจตนาไงไม่ผิดหรอกว่า ให้หมอนี่จะเยี่ยวราดแล้วไม่กลัวขนาดนั้นนะ เออนสสุภลักษณ์อุราทกัง ว่าปัจจัยบูชาธรรมสองร้อยบาทอ่ะขอโมทนาดูสาธุ อ่ะเลิกสรุปนะเลิกเพื่อมันจะได้ไปทำธุระ